แอบไล่จับอีกแล้ว
เฮ้ยฮัลโหล
แฮ่
จากข้างบ้านหนูเนี่ยหนู นี่อยู่นี่ เธอไปทางไหนเนี่ยเธอก็มาดูชุดที่ดิมันปีนลงไปเอ้าปีน ดีเจ้า เอ๊ะ อะไรจับได้พี่จับไหม ขอพี่จับหน่อยไปไหนแล้ว
ฉันเบื่อไข่มุก มันเบื่อไข่มุกนะ
ไม่ต้องเบื่อ เฮ้ยกินเร็วๆแล้วหนู
มันจะหิวมันจะกินนะลูกหนูจะไปนี่มันจะ
หิว ตักกิน ตักกินต้องกินข้าวละ เออเกลือ
มันกินอยู่หรือเปล่าลูก
กินหานะ เออของหนูค่ะ
ให้มันกินก่อนนะลูก
ไอ้ไอ้
ให้มันกินก่อน
มาแค่นั้นเนี่ย แครอทของหนูนี่ เดี๋ยวลงไปเอามา แล้ว มันหนีไปแล้วทุกคนหนูหายไปนะ จบปะละปะละปะละปะปะละปะละปะละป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 ะ เออ ปวดอะไรอยู่นี่ หนูอ่างมาแล้วอ่างมาอ่างมา
พูดกับมันดีๆสิลูกมันจะ
มันไม่กำลังมา มา มา
แฮมสเตอร์จ๋ามารวยจ๋าเศรษฐีจ๋าหนูพูดมันเพราะ
มาแล้วนะคะมากินอาหารไทยยัง
หนูพูดมารวยจ๋าเศรษฐีจ๋ามาหาพี่มา
มาหาพี่มา
มาหาพี่มาพี่อุ้มหน่อยแล้วพูดมันดีๆสิลูก
มากินพี่หน่อยพี่กินอาหารไม่เสร็จ มา มา
นะพี่อุ้มเที่ยวแล้วพูดกับมัน
พี่จะไปเที่ยวกับสวนสัตว์
พี่จะพาหนูไปเที่ยวมาพี่อุ้มอุ้มไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้แต่หนูอย่าไป
พี่จะไปเที่ยวกัน
มาอุ้มมาเล่นข้างนอกอ่ะอุ้มมา
มา
มาเร็ว
มา